สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการสมัครบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ หนึ่ง ผู้สมัครนะคะต้องเป็นคนสัญชาติไทยนะคะ ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ สอง ผู้สมัครที่ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนบุคคลต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีค่ะ สาม ผู้สมัครต้องไม่มีทรัพย์สินทางการเงินนะคะ เช่น เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส พันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ ข้อ สี่ หากผู้สมัครนะคะมีทรัพย์สินทางการเงินดังกล่าวข้างต้นนะคะ จะต้องมีจำนวนรวมทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเท่านั้นค่ะ ห้า ผู้สมัครต้องนำรายได้ต่อครัวเรือนนะคะ มาประกอบการพิจารณาด้วย หก ผู้สมัครใดมีรถยนต์ ก็จะถูกนำมาพิจารณาประกอบหากมีรถยนต์มากถึง สองถึงสาม คันนะคะ ก็ถือว่าไม่สมควรจะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ เจ็ด ผู้สมัครที่มีหรือถือบัตรเครดิตอยู่ในมือนะคะ ก็จะถูกนำมาพิจารณาประกอบด้วยนะคะ เพราะว่าตามปกติคนที่มีบัตรเครดิตตามเงื่อนไขนะคะของธนาคารก็จะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อเดือนนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าข้อ แปด นั้น ถ้าเรามีบัตรเครดิตนะคะ ก็หมายถึงเรามีรายได้ต่อปีเกินกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีค่ะ ซึ่งไม่ตรงตามเงื่อนไขนะคะ ค่ะ ก็จะมีการปรับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนบัตรใหม่ด้วยนะคะ คือจะพิจารณาจากรายได้รวมทั้งครอบครัวนะคะ หารด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัว ซึ่งต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีค่ะ โดยเกณฑ์การพิจารณารูปแบบใหม่นี้นะคะ ก็จะออก ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็ป้องกันผู้ที่ไม่มีรายได้ หรือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด แต่ว่ามีฐานะทางบ้านนะคะ แล้วก็ครอบครัวดี เนื่องจากได้รับการเลี้ยงดูจากลูกหลานนะคะ หรือบุคคลอื่นในครอบครัวนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็คาดว่านะคะจะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ในไตรมาสที่สี่นะคะ หรือระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเดินทางไปสมัครได้นะคะ ตามสถานที่อย่างเช่นธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ